เอาละกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชัน part ที่ สี่ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมคลิปพร้อมกันแต่ตอนนี้เลยครับผม หลังจากที่พระเอกเอาชนะในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับปรมาจารย์รองซุนจงเตอได้ เขาก็ได้บอกความจริงให้กับพระเอกว่าข้าจะยอมพูดทุกอย่างเมื่อ สิบหก ปีก่อน การลอบสังหารตระกูลซูของเจ้า แน่นอนว่าเป็นฝีมือของตระกูลซุนที่ร่วมมือกับสำนักยุนเหมิงตอนนั้นคนของสำนักยุนเหมิงมาหาพี่ชายของข้าและเสนอเงินก้อนใหญ่ให้ พวกเราจึงไม่ลังเลและตอบตกลงในทันที แต่ทว่ามันไม่ได้มีแค่สำนักยุนเหมิงเท่านั้น แต่มันยังมีราชวงศ์เมคาคลอยที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ที่ข้ารู้ก็มีเท่านี้ข้าเป็นเพียงแค่ผู้ติดตามพี่ใหญ่เท่านั้น ส่วนใครเป็นคนลักพาตัวพ่อแม่เจ้า เรื่องนี้คงต้องไปถามพวกสำนักยุนเหมิง หรือไม่ก็คนจากราชวงศ์เมคาคลอย และซุนจงเต๋อก็ทำการอ้อนวอนเพื่อขอชีวิตกับพระเอก ซึ่งเสี่ยวหูก็บอกว่าเจ้าฆ่าคนไปตั้งเยอะแถมยังเป็นฝ่ายแพ้แล้วยังจะมาพูดมากอีก แต่ทว่าพระเอกนะครับก็กลับพูดไปว่าข้าไม่เอาชีวิตของเจ้าหรอก ดูเหมือนกับว่าซูชิงหยุนพระเอกของเรานั้นจะเป็นคนที่มีคุณธรรม และมีสัจจะในตัวสูงมากๆ จากนั้นพระเอกก็รีบออกเดินทางมาที่ตระกูลซุนในทันที และเมื่อพวกตระกูลซุนรู้ก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาก็แกล้งทำเป็นตีเนียนนะครับว่าไม่ได้เป็นคนส่งมือสังหารให้ไปจัดการกับพระเอก และจากนั้นพระเอกก็เลยถามกับปรมาจารย์ซุนจงเซียนว่าช่วงหลังมานี้ข้าได้กลายเป็นผู้นำของตระกูลซุน แต่ช่างน่าแปลกที่ข้าไม่เห็นท่านมายินดีกับข้าเลย ซุนจงเซียนนะครับก็เลยแกล้งบอกว่าช่วงนี้ข้าสุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ค่อยรู้ข่าวจากภายนอก พระเอกจึงตอบเป็นเช่นนั้นเองหรือท่านลุง แต่ช่างเถอะวันนี้ข้าไม่ได้มาหาเรื่อง แต่มีของขวัญมามอบให้ต่างหากและพระเอกก็ได้คืนตัวซุนจงเต๋อซึ่งกลับมาในสภาพที่บาดเจ็บสาหัส ซึ่งซุนจงเต๋อนั้นก็เป็นถึงปรมาจารย์รอง นั่นจึงทำให้พวกตระกูลซุนไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมาก และเมื่อยูเห็นดังนั้น เธอก็เลยเปิดฉากโจมตีใส่พระเอก ซึ่งความเร็วของพระเอกนั้นก็สามารถหลบการโจมตีของเธอได้แบบสบายๆ และปรมาจารย์ซุนจงเซียนก็เลยเข้ามาเล่นงานพระเอก แต่ก็เป็นเท่าพิษหยานที่มารับการโจมตีเอาไว้ และโจมตีสวนกลับไป จนปรมาจารย์ซุนจงเซียนนั้นได้รับบาดเจ็บและซุนเฉียนหยูก็เอาตัวของเธอเข้ามาบังพ่อเอาไว้ พระเอกจึงบอกกับเท่าพิษยานว่าให้พอได้แล้ว เพราะยูนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย จริงๆแล้วเธอนั้นเป็นคนดี แต่ดันมาอยู่ในตระกูลที่มีแต่คนเลวๆก็เท่านั้น และทำให้เธอต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้ใหญ่เลวๆ และยูก็ถามกับพระเอกว่าทำไมถึงต้องทำเช่นนี้กับตระกูลของข้าด้วย พระเอกจึงตอบเจ้านี่ช่างไม่รู้อะไรซะบ้างเลย ตระกูลของเจ้าพยายามจะกำจัดตระกูลของข้ามาตั้งแต่เมื่อสิบหกปีที่แล้วแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะงานประลองใกล้มาถึงแล้ว เราคงจะได้ตัดสินกันในเร็วๆนี้แหละ และเช้าวันต่อมานะครับซุนเฉียนยูเนี่ยก็ได้ถามกับพ่อของเธอว่าท่านพ่อซูชิงหยุนแต่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเมื่อสิบหกปีก่อนท่านพอจะรู้อะไรบ้างหรือไม่ ปรมาจารย์ซุนจงเซียนก็เลยบอกว่าเจ้าอย่าไปสนใจ คำพูดของซูชิงหยุนให้มากนะจงตั้งใจฝึกวิชาและเอาชนะมันให้ได้ที่งานคัดเลือกจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้เดินทางมาพบกับเจ้าเมืองซึ่งกู่ชินชางนั้นก็มีของวิเศษที่ราคาแพงมากๆมามอบให้กับพระเอกเพราะเขาอยากให้พระเอกช่วยเรื่องอะไรบางอย่างเพราะเมื่อหลายปีก่อนเจ้าเมืองกู่นั้นได้ทำการทะลวงขั้นเพื่อที่จะเลื่อนระดับเป็นผู้ฝึกยุทธระดับปฐพีแต่ทว่าเขาก็ดันดูดซับพลังงานชั่วร้ายเข้าร่างกายมากเกินไปจนได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถทะลวงขั้นได้อีกเลยเขาก็เลยจะขอยาวิเศษที่พระเอกได้ปรุงขึ้นมาให้กับหลิวเสียงแต่พระเอกนะครับก็บอกว่าถึงฤทธิ์ของยานั้นมันจะบริสุทธิ์มากแต่ถ้าหากกินมันเข้าไปนอกจากจะไม่ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บแล้วมันจะทำให้รุนแรงมากขึ้นด้วยแต่มันยังพอมีทางอยู่และพระเอกก็จะยอมช่วยแต่มีเงื่อนไขสองอย่างอย่างแรกก็คือเจ้าเมืองจะต้องมอบแก่นวิญญาณอสูรระดับเก้ามาให้กับพระเอกซึ่งมันเป็นของที่ราคาแพงมากๆและอย่างที่สองเจ้าเมืองกูจะต้องมาเป็นผู้อาวุโสให้กับตระกูลซูและคอยปกป้องตระกูลของพระเอกเป็นเวลาถึงสิบปีและพระเอกก็บอกว่าถ้าหากท่านเจ้าเมืองฝึกวิชาผิดวิธีแล้วล่ะก็ร่างกายของเขานั้นก็อาจถูกครอบงำโดยพลังงานด้านมืดซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเจ้าเมืองกู่นั้นไม่เห็นด้วยและคิดว่าเด็กอย่างพระเอกกล้าดียังไงที่มาบังอาจมาขอสิ่งของมากมายจากเขาแต่ทว่าเฒ่าพิษยานก็เดินมาหาพระเอกซึ่งเจ้าเมืองกู่เนี่ยนะครับก็รู้จักเฒ่าพิษยานเป็นอย่างดีเพราะว่าเคยว่าจ้างงานบ่อยเขาก็เลยถามว่าเฒ่าพิษยานทำไมเจ้าถึงได้รู้จักกับเจ้าเด็กนี่เฒ่าพิษยานจึงตอบหากท่านเจ้าเมืองยอมติดตามนายท่านซูชิงหยุนอย่าว่าแต่ระดับปฐพีเลยแม้แต่ระดับสวรรค์นายท่านก็สามารถช่วยให้ท่านไปถึงระดับนั้นได้ซึ่งคำพูดของเฒ่าพิษยานนะครับก็ทำให้ท่านเจ้าเมืองก็ถึงกับตะลึงไปพักหนึ่งรวมไปถึงยูหยานก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าซูชิงหยุนนั้นจะมีความแข็งแกร่งมาขนาดนั้นเลยหรือยังไงและเจ้าเมืองกู่ก็ยอมรับข้อตกลงเป็นผู้ติดตามของพระเอกจากนั้นยูหยานก็ได้จัดเตรียมที่พักไว้ให้กับพระเอกเพื่อที่จะให้เขาคอยฝึกวิชาให้กับเจ้าเมืองและระหว่างนั้นพระเอกก็ได้นำแกนจิตวิญญาณสมบัติวิเศษที่ได้มาจากเจ้าเมืองกู่มาใช้เพื่อเพิ่มระดับพลังกายซึ่งมันเป็นวิธีที่รวดเร็วก็จริงแต่มันก็เป็นอันตรายอย่างมากเพราะระดับพลังของพระเอกที่มีอยู่แค่ตอนนี้อาจจะรับพลังจากแก่นวิญญาณไม่ไหวแต่ทว่าพระเอกนะครับก็ไม่มีทางเลือกเพราะว่างานประลองของราชวงศ์ใหญ่ทั้งห้ามันใกล้จะมาถึงแล้วและมันก็สำคัญกับพระเอกมากๆเพราะถ้าหากพระเอกสามารถเอาชนะการประลองและเข้าสำนักใหญ่ได้การพัฒนาของเขาก็จะยิ่งก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นและเช้าวันต่อมานะครับพระเอกและพวกยูหยานก็กำลังสงสัยว่าทำไมเจ้าเมืองกู่ถึงเก็บตัวอยู่แต่ในห้องพระเอกจึงรีบวิ่งมาดูอาการและเขาก็พบนะครับว่าเจ้าเมืองกู่นั้นพยายามฝึกวิชาด้วยตัวเองโดยที่ไม่รอพระเอกนั่นจึงทำให้พลังงานด้านมืดเข้าครอบงำเจ้าเมืองซึ่งมันก็เป็นพลังที่ทรงพลังเป็นอย่างมากพระเอกก็เลยบอกว่าเจ้าบ้าข้าบอกเจ้าไปแล้วไงว่าอย่ารีบร้อนฝึกวิชาและพระเอกก็บอกให้ทุกคนรีบถอยออกไปก่อนและเจ้าเมืองกู่ก็ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกและเฒ่าพิษยานซึ่งเป็นห่วงนายน้อยนะครับเขาก็เลยกระโดดเข้ามาและทำการอัดพลังทั้งหมดเข้าโจมตีใส่เจ้าเมืองกู่ซึ่งฉินฉางและยูหยานก็ถึงกับต้องสร้างมั่นพลังเพื่อป้องกันแรงระเบิดและก็ดูเหมือนกับว่า เท่าพิษเนี่ยนะครับจะเริ่มเอาไม่อยู่และถูกเหวี่ยงจนกระเด็นเขาก็เลยหายตัวเข้ามาปล่อยพิษใส่เจ้าเมืองเพื่อสะกดระดับพลังไว้แต่มันก็ไม่เป็นผลและเจ้าเมืองกูก็ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกด้วยพลังที่มหาศาลมากๆเท่าพิษยานก็เลยกระโดดมารับการโจมตีเอาไว้และพระเอกนะครับก็ทำการใช้เคล็ดวิชาลับซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าเมืองนั้นหยุดนิ่งไปพักหนึ่งแต่ทว่าระดับพลังมันก็มีไม่มากพอที่จะสยบความคุ้มคลั่งของเจ้าเมืองกูได้พระเอกนะครับก็เลยคิดในใจว่าแม้แต่วิชานี้ยังไม่ได้ผลนี่มันแย่มากๆมันเลยจุดปลอดภัยมาไกลแล้วแต่ทว่าข้าจะต้องนำเขากลับมาให้ได้พระเอกนะครับก็ทำการว้าไปเตะเจ้าเมืองด้วยลูกเตะที่แรงมากๆนั่นจึงทำให้เจ้าเมืองนั้นได้สติกลับมาพระเอกก็เลยบอกว่าเจ้าไม่รู้หรือยังไงว่าเกือบโดนพลังหยางเขาครอบงำแล้วและถ้าข้ามาไม่ทันเจ้าก็คงได้ตายจริงๆแน่ข้าอุตส่าห์เตือนเจ้าแล้วว่าอย่ารีบร้อนมากจนเกินไปแต่อย่างน้อยตอนนี้เจ้าน่ะเพิ่มระดับสำเร็จแล้วล่ะและได้อยู่ในระดับปฐพีแล้วและท่านเจ้าเมืองกูเนี่ยนะครับก็รีบโค้งคำนับเพื่อเป็นการขอบคุณพระเอกที่ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้แถมยังทำให้เจ้าเมืองทะลวงขั้นได้สำเร็จอีกด้วยและเจ้าเมืองกูก็ยอมทำตามที่พระเอกบอกนั่นคือเขานั้นจะคอยดูแลบ้านเมืองของพระเอกให้เป็นอย่างดีจากนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้กลับมาที่ตระกูลและพบว่าอาการป่วยของหลิวเสียงนั้นดีขึ้นเป็นอย่างมากหลิวเสียงจึงได้ทำตุ๊กตาและมอบมันให้กับพระเอกเพื่อเป็นการขอบคุณที่พระเอกนั้นได้ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้จากนั้นนะครับเวลาก็ผ่านมานับสิบวันพระเอกและหลิวเสียงจึงออกเดินทางไปที่งานคัดเลือกของราชวงศ์ใหญ่ทั้งห้าซึ่งพระเอกนะครับก็ได้ฝากให้เซียวหูคอยดูแลบ้านเมืองให้และเจ้าเมืองกูก็ได้มอบของขวัญให้กับพระเอกและนางเอกซึ่งมันเป็นชุดที่ราคาแพงมากๆและมันสามารถป้องกันอากาศหนาวได้เป็นอย่างดีและเจ้าเมืองเนี่ยนะครับก็อาสาไปเป็นคนคอยคุ้มกันให้กับพระเอกอีกด้วยและเจ้าเมืองกูก็บอกนะครับว่างานประลองในครั้งนี้จะมียอดฝีมือมากมายมาร่วมการประลองด้วยโดยการทดสอบแรกก็จะเป็นการทดสอบพรสวรรค์ส่วนรอบสองนั้นก็จะเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งและคนที่สอบผ่านก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าตนเองนั้นอยากจะเข้าสำนักไหนซึ่งสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นมีชื่อว่าสำนักลินเซียงซึ่งเป็นสำนักที่เก่าแก่ที่สุดด้วยและถัดมานะครับก็คือสำนักยุนเหมิงซึ่งมียอดฝีมือมากมายและนางเอกก็ได้ถามกับพระเอกว่าท่านพี่ต้องการเข้าสำนักไหนงั้นหรือพระเอกก็เลยบอกว่าสำหรับข้าแล้วสำนักไหนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละเพราะถ้าข้าได้เข้าสำนักใหญ่ข้ามั่นใจว่าจะสามารถหาทางรักษาปราณเย็นในร่างกายของเจ้าได้อย่างแน่นอนและระหว่างทางเนี่ยนะครับพระเอกก็ได้แวะพานางเอกมาเดินเล่นริมน้ำแต่ทว่าทันใดนั่นเองลินปิงลี่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งดูเหมือนกับว่าเธอนั้นจะไม่ละความพยายามในการที่จะพาตัวของนางเอกไปให้ได้และเธอก็บอกว่าชีพจรก้าวเยือกแข็งที่อยู่ในตัวของนางเอกนั้นสำคัญกับพวกเรามากข้าจะต้องพานางกลับไปที่เมืองหิมะให้ได้พระเอกนะครับก็เลยบอกกับหลิวเสียงว่าให้ถอยไปข้างหลังเพราะดูเหมือนกับว่าคราวนี้เขาจะต้องเผชิญหน้ากับหญิงสาวสุดแข็งแกร่งคนนี้และพระเอกก็ทำการใช้วิชาดาบพุ่งเข้าไปแต่ทว่าเมื่อลินปิงลี่ สะบัดมือเพียงครั้งเดียวก็ทำให้พระเอกนั้นถูกแช่แข็งอยู่ในผลึกและเมื่อเฒ่าพิษยานกับเจ้าเมืองกูเห็นดังนั้นก็เลยรีบกระโดดเข้ามาเพื่อช่วยพระเอกในทันทีแต่ทว่าระดับพลังแค่นี้เนี่ยนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยเพราะพลังของหลินปิงลี่เนี่ยมันอลังการมากๆแต่ทว่าทันใดนั้นเองพระเอกก็พังน้ำแข็งออกมานั่นจึงทำให้หลินปิงลี่นั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากที่มีคนสามารถพังน้ำแข็งของเธอได้และพระเอกนะครับก็ทำการว้าไปหาเธอด้วยกระบวนท่าดาบสายฟ้าแต่ทว่าเธอเนี่ยก็สามารถแช่แข็งวิชาของพระเอกได้และโจมตีสวนกลับมาจนพระเอกนั้นก็ถึงกับร่วงลงมากองถึงแม้ว่าระดับพลังของพระเอกจะแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วนะครับแต่ทว่ามันก็ยังคงเทียบไม่ได้กับพลังของเขาในชาติที่แล้วแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ยังคงไม่ยอมแพ้และได้ใช้กระบวนท่าสายฟ้าซัดใส่หลินปิงลี่เข้าไปเต็มๆซึ่งหลินปิงลี่นั้นเธอก็ได้แสดงพลังระดับสุดยอดซึ่งมันคือนกฮูกน้ำแข็งและมันก็เป็นวิชาที่แข็งแกร่งมากๆจนพระเอกนั้นไม่สามารถทำลายมันทิ้งได้และพระเอกก็กำลังจะถูกฆ่าแต่ทว่าก็เป็นหลิวเสียงนะครับที่เอาตัวเข้ามาขวางและบอกว่าเธอจะยอมไปที่เมืองหิมะแต่โดยดีแต่ขอให้ไว้ชีวิตพระเอกถึงแม้ว่าเธอจะต้องจากกันกับพระเอกเป็นเวลาสามสิบปีก็ตามซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้พระเอกนั้นเจ็บใจเป็นอย่างมากที่ตนเองนั้นไม่แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องนางเอกได้และก็เป็นหลิวเสียงอีกแล้วที่เป็นฝ่ายมาปกป้องเขาเอาไว้ในชาติที่แล้วหลิวเสียงได้ทำการสละชีวิตของเธอเพื่อปกป้องพระเอกและในชาตินี้เธอก็ทำเช่นเดิมโดยไม่ลังเลและพระเอกนะครับก็ได้เข้าไปต่อสู้จนตัวเขานั้นยืนไม่ไหวเช่นเดียวกับเท่าพิษยานและเจ้าเมืองกูที่ต่อสู้จนหมดแรงแต่ก็ไม่มีใครเลยนะครับผมที่สามารถเอาชนะเธอได้และในที่สุดลินปิงลี่ก็สามารถพาตัวนางเอกนี้ไปได้เหลือไว้เพียงตุ๊กตาที่นางเอกได้ทำไว้ให้กับพระเอกพระเอกนะครับก็เลยสาบานตนว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้นและไปช่วยนางเอกออกมาจากเมืองหิมะให้ได้ซึ่งที่พวกมันต้องการตัวนางเอกนั้นก็เพื่อสูบเอาพลังอันมหาศาลจากตัวเธอนั่นเองและในขณะที่พระเอกเอาแต่โทษตัวเองนั้นหลิวเสียงก็ได้เอาแต่โทษตัวเองเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะความผิดของข้าเองที่ทำให้ท่านพี่ต้องบาดเจ็บถ้าข้าไม่มีสายเลือดหายากนี้เรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้เข้าไปฝึกวิชาในหินวิเศษต่อจนตัวเขานั้นหมดแรงและพระเอกก็ได้เดินทางเพื่อไปพบกับยูหยานและนำของวิเศษไปให้เพื่อแทนคำขอบคุณที่เธอคอยช่วยเหลือมาโดยตลอดและยูหยานก็ได้แนะนำให้พระเอกรู้จักกับอาจารย์ของเธอที่มีชื่อว่าปรมาจารย์หยานหยางซึ่งเมื่อตอนเขายังหนุ่มเคยได้รับฉายาว่าเป็นปรมาจารย์ปรุงยาแห่งห้าเสาหลักและเขาก็เป็นหนึ่งในกรรมการที่จะคอยคัดเลือกว่าใครเหมาะสมที่จะได้เข้าสำนักลิ้นเซียงอีกด้วยซึ่งพระเอกนั้นก็จะได้พบเขาในวันประลองอย่างแน่นอนแต่ยูหยานนั้นก็อยากแนะนำให้พระเอกได้รู้จักกับอาจารย์ไว้ก่อนเพื่อเป็นการผูกมิตรและพระเอกจะได้เข้าสำนักได้ง่ายขึ้นและยูหยานก็บอกกับพระเอกว่าและเจ้าจะต้องเรียกข้าว่าพี่สาวด้วยนะเป็นการตอบแทนแล้วเธอก็หัวเราะแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องดาบวิญญาณราชัน part ที่สี่คุณผู้ชมชอบเนี่ยผมก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม